7 ไอเทมพันปีตามตำนานโลกที่ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนา หากพูดถึงของศักดิ์สิทธิ์ทรงอิทธิพลในตำนานต่างๆแล้วก็หลายๆคนคงยังกังขากันอยู่ว่าตกลงแล้วเรื่องราวทั้งหมดนั้นถูกแต่งขึ้นด้วยคนยุคก่อนเพื่อที่ต้องการจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องราวนั้นๆหรือ มันมีของจริงอยู่กันแน่ในบางทีนะครับเราก็จะพบว่าในนิยายหลายๆเรื่องหรือว่าการ์ตูนหลายๆเรื่องก็ได้นำเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเสริมสร้างให้กับเรื่องราวของตนเองให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าเรื่องราวที่เขานำมาเสริมสร้างนั้นน่ะดึงดูดความสนใจเพื่อนๆได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับและถ้าวันนี้แอดจะบอกว่าอาวุธต่างๆหลายๆชิ้นเนี่ยมีอยู่จริงล่ะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพิสูจน์พร้อมๆกันถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ อันดับที่ 7 ดาบฮอนโจมาซามุเนะ มาซามุเนะคือชื่อของนักตีดาบชาวญี่ปุ่นที่นับว่าเป็นเทพแห่งการตีดาบในสมัยนั้นก็ว่าได้ วันเดือนปีเกิดของเขานั้นยังไม่มีหลักฐานที่สามารถอ้างอิงได้อย่างชัดเจน แต่มีการกล่าวในช่วงปีค.ศ. 1288 จนถึงค.ศ. 1328 โดยอาวุธที่เขาได้ทำขึ้นนั้นเป็นที่ล่ำลือจนถึงปัจจุบันแน่นอนครับเขาเก่งและเชี่ยวชาญในด้านของอาวุธ เขาสร้างอาวุธมากมายหลายชนิดรวมไปจนถึงมีดสั้น จุดเด่นของดาบนี้ก็คือความสวยงามและความแข็งแกร่งอันเหลือเชื่อครับ ที่ใช้เทคนิคโบราณในการสั่งสมประสบการณ์นับสิบสิบปี เพื่อที่จะตีดาบออกมาได้สวยงามและก็แข็งแกร่ง ดาบที่ขึ้นชื่อที่สุดของเขาแน่นอนครับ นั่นก็คือดาบฮอนโจมาซามุเนะ จัดเป็นดาบที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ก็เพราะว่ามันถือได้ว่าเป็นตัวแทนของโชกุนในช่วงยุคสมัยเอโดะ โดยดาบเล่มนี้นั้นถูกส่งเป็นมรดกตกทอดไปตามรุ่นของโชกุนแต่ละองค์ โดยในปี 1939 ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นสมบัติประจำชาติของญี่ปุ่น โดยมีหลักฐานสำคัญที่ได้อ้างอิงถึงผู้ครอบครองคนสุดท้าย นั่นก็คือทหารแห่งกองทัพสหรัฐ และก็สูญหายไปในภายหลัง แต่จริงๆแล้วในช่วงปี 2557 เนี่ย ก็มีข่าวว่าพบดาบเล่มนี้แล้วนะครับ แต่แอดก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าจะเป็นดาบของจริงหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม ดาบเล่มอื่นๆที่มาซามุเนะได้ทำขึ้นเนี่ยก็ยังพอมีให้ชมอยู่นะครับ สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติโตเกียว หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะไปรับชมเนี่ยก็ไปได้เลยนะครับ อันดับที่ 6 ดาบนโปเลียน ดาบคู่ใจของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตแห่งฝรั่งเศส ในยุคสมัยของพระองค์นั้นทรงมีชัยชนะในการปกครองดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปยุโรป โดยมีดาบคู่ใจที่ใช้ในการสู้รบตั้งแต่ปี 1799 เป็นดาบสีทองประดับด้วยเพชรตีจากเหล็กชั้นเยี่ยมที่หาได้ในยุคนั้น และมันก็ถูกส่งต่อยังคนในตระกูลของโบนาปาร์ตรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งปี 1978 ดาบเล่มนี้ก็ได้ถูกยกให้เป็นสมบัติของชาติฝรั่งเศส ว่ากันว่าดาบเล่มนี้ยังคงมีกลิ่นอายของสงครามอบอวลอยู่รอบตัวมันตลอดเวลา อันดับที่ 5 คัมภีร์ปีศาจโกเด็กกิเกส เชื่อกันว่าเป็นคัมภีร์ที่ถูกเขียนขึ้นโดยนักบวชนอกรีตคนหนึ่ง เรื่องราวข้างในนั้นก็เต็มไปด้วยคาถาอาคมพิธีกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งไปในทางของการยกย่องซาตาน สาเหตุที่เขาต้องเขียนคัมภีร์เล่มนี้ เพราะเขานั้นเป็นนักบวชนอกรีตที่พยายามเผยแพร่ความเชื่อผิดๆให้กับชาวบ้าน ถูกจำคุกอยู่ในคุกมืด แต่ผู้คุมขังนั้นก็ได้หยิบยื่นโอกาสให้กับเขา โดยการเสนอให้เขานั้นเขียนคัมภีร์ไบเบิลขึ้น เพื่อยกย่องศาสนาคริสต์ให้เสร็จภายใน1คืน แต่แน่นอนครับว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หากจะเขียนคัมภีร์ไบเบิลให้หมดภายใน1คืน และหากเขาทำไม่สำเร็จแล้วก็เขาจะถูกคุมขังอยู่ในคุกมืดตลอดชีวิต แรกๆนั้นเขาก็ได้สวดอ้อนวอนวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อให้ได้ช่วยเขาให้เขียนคัมภีร์ไบเบิลให้เสร็จ แต่ เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยนักบวชคนนี้จึงตัดสินใจหันกลับไปพึ่งพาลูซิเฟอร์ ด้วยความกลัวครับทำให้นักบวชคนนี้ยินยอมที่จะแลกวิญญาณของตนเพื่อทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ทันเวลา และสุดท้ายครับนักบวชจึงสามารถเขียนคัมภีร์ได้สำเร็จ เป็นคัมภีร์ไบเบิลขนาดมหึมากว่า 300 หน้า แต่ที่น่าตกใจก็คือมันไม่ใช่คัมภีร์ธรรมดาครับ มันเป็นคัมภีร์ที่เต็มไปด้วยคาถาอาคมพิธีกรรมต่างๆ และสิ่งที่ใช้ในการบูชาซาตาน และที่น่าตกใจก็คือในหน้าที่ 290 เนี่ยนักบวชได้วาดรูปของซาตานเอาไว้อีกด้วย หากเพื่อนๆสนใจที่จะรับฟังเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมในคลิปวิดีโอที่แอดได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ อันดับที่ 4 ซากเรือโนอาห์ที่ตุรกี สำหรับของชิ้นนี้อาจไม่ใช่วัตถุชิ้นเล็กๆ แต่มันมีความสำคัญที่ย้อนกลับไปถึงตำนานของวันสิ้นโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือซากของเรือโนอาห์บนยอดเขาอารารัต ประเทศตุรกีที่ถูกพบนะครับโดยทีมนักวิจัยชาวตุรกีแล้วก็ชาวจีนในเดือนตุลาคมปี 2010 ซึ่งซากเรือโนอาห์เก่านี้ก็มีลักษณะคล้ายกับเรือที่ทำจากไม้ทั้งลำอายุประมาณ 2,800 ปีก่อนคริสตกาล ไม้แต่ละแผ่นกว้างประมาณ 8 นิ้ว เชื่อมต่อกันด้วยลิ่มไม้ ความยาวทั้งลำเนี่ยประมาณ 100 เมตร ซึ่งมีร่องรอยของการอยู่อาศัย และก็อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากถึง 4,000 เมตร ทั้งนี้นะครับ ทางทีมสำรวจเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าซากนี้หรือว่าสิ่งนี้เนี่ยคือเรือโนอาห์จริงๆ เนื่องจากว่ามีหิมะแล้วก็น้ำแข็งจำนวนมากปกคลุมอยู่นั่นเองครับ แต่นอกจากสถานที่นี้แล้วเนี่ยก็ยังมีที่อื่นอีกนะครับ ที่ถูกระบุว่าเป็นซากของเรือโนอาห์ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองศึกษาหาข้อมูลดู เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้พบกับเรือโนอาห์จริงๆนะครับ อันดับที่ 3 มีดสั้นฟาโรห์ตุตันคาเมน นอกเหนือจากปริศนาการสร้างพีระมิดในยุคสมัยโบราณที่ว่ากันว่าลึกลับซับซ้อนแล้ว ยังมีของชิ้นเล็กๆ ที่แม้ไม่ใหญ่เท่าสุสานของฟาโรห์ แต่ก็น่าพิศวงไม่แพ้กัน นั่นก็คือมีดสั้นของฟาโรห์ตุตันคาเมน ฟาโรห์ลำดับที่ 18 ของราชวงศ์อียิปต์ยุคอาณาจักรใหม่ ที่นักวิจัยยืนยันแล้วว่ามันทำมาจากหินอุกกาบาตจากนอกโลก อายุมากกว่า 3,300 ปีเลยนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือชาวอียิปต์ในยุคก่อนนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักการถลุงเหล็กด้วยซ้ำ แล้วจะนับประสาอะไรครับกับเหล็กที่ตกมาจากท้องฟ้าแบบนี้ กริชเล่มนี้ครับเป็นกริช1ใน2เล่มที่พบในโลงศพของฟาโรห์ตุตันคาเมน อีกเล่มหนึ่งนั้นทำมาจากทองคำแท่งทั้งแท่งเลยนะครับนั่นจึงทำให้กริชทั้งสองเล่มนี้ไม่เกิดสนิมเลยแม้แต่นิดเดียว จนปัจจุบันเนี่ยก็ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ไคโรแห่งอียิปต์ด้วย หากใครมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมไปแวะชมกันนะครับ อันดับที่ 2 กริชวัชระ ในประเทศเล็กๆแสนเงียบสงบเหนือระดับน้ำทะเลอย่างประเทศภูฏานเองเนี่ยก็มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานเช่นกัน เกี่ยวกับกริชวัชระที่อยู่ในวัดถ้ำเสือหรือทักซังแห่งเมืองพาโร ซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยในประเทศภูฏาน เป็นสถานที่แสวงหาบุญที่ชาวพุทธเลื่อมใสและก็ศรัทธามากที่สุดแห่งหนึ่งในเขตหิมาลัยเลยก็ว่าได้ แม้กระทั่งลามะชั้นสูงและชาวทิเบตก็ยังเดินทางข้ามเขามาเพื่อที่จะมาสักการะอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ตำนานของทักซังมีอยู่ว่า ท่านกุรุรินโปเช ผู้สร้างที่นี่ได้ขี่นางเสือที่เป็นศักติของท่านแปลงกายมา แล้วก็เหาะมายังที่นี่ และบำเพ็ญสมาธิอยู่ในถ้ำเสือนานถึง 3 เดือน เทศนาสั่งสอนผู้คน และสำแดงกายสะกดภูตผีปีศาจร้ายที่ออกมาอาละวาดอยู่แถวนี้ ซึ่งอาวุธที่ท่านใช้ในการปราบมารในครั้งนั้นก็คือกริชวัชระที่ท่านใช้เวลา 3 เดือนในการสวดมนต์เพื่อปลุกเสกกริชวัชระนี้ ซึ่งปัจจุบันยังถูกเก็บรักษาไว้ในถ้ำนั้นดังเดิม โดยจะมีการเปิดให้ผู้คนที่มีจิตศรัทธาเข้าชมได้ปีละ1ครั้งเท่านั้นครับ และมาถึงอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ อันดับที่1 หอกลองกินุส เชื่อว่าแค่ได้ฟังชื่อเนี่ยเพื่อนๆชาวคริสต์หลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร บางคนอาจจะรู้จักในชื่อของหอกแห่งโชคชะตา หอกศักดิ์สิทธิ์ หอกแห่งพระคริสต์ ไม่ว่าจะเรียกด้วยชื่อไหนเนี่ยมันก็คือหอกเล่มเดียวกันนั่นแหละครับ และหอกเล่มนี้มีความสำคัญกับชาวคริสต์อย่างไร หอกเล่มนี้นะครับคือหอกที่เชื่อว่าเป็นหอกที่ใช้แทงสีข้างของพระเยซู โดยนายทหารโรมันชื่อว่ากาลิอัส คาสเซียน ลองกินุส เล่ากันว่าในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขามีอาการตาใกล้จะบอดนะครับ แล้วก็ได้รับหน้าที่ที่จะตรึงกางเขนของพระเยซูเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์จริง จากคัมภีร์ไบเบิลฉบับพันธสัญญาใหม่ได้เขียนไว้ว่าเมื่อพระโลหิตของพระเยซูกระเด็นมาโดนก็ทำให้ตาของเขานั้นกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง นายทหารผู้นี้จึงเกิดความศรัทธาและบวชเป็นนักบวชในศาสนาคริสต์ และแน่นอนค่ะว่ามีวัตถุโบราณมากมายอีกหลายชิ้นเลยที่ถูกอ้างว่าเป็นหอกลองกินุส แต่ละเล่มเนี่ยก็ล้วนที่จะแต่งเรื่องราวขึ้นมานะครับเพื่อรองรับจนทำให้น่าเชื่อว่าเป็นของจริงกันทั้งนั้น แต่เล่มที่น่าสนใจและน่าเชื่อถือมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นหอกลองกินุสแห่งกรุงเวียนนาที่ผู้นำเยอรมันในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เคยครอบครองเอาไว้ครับ เมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ต้องการสร้างอาณาจักรไรช์ที่3ขึ้น ซึ่งอาณาจักรไรช์ที่1เนี่ยก็คืออาณาจักรแห่งโรมัน อาณาจักรไรช์ที่2ก็คือช่วงปีคศ 1871 ถึง 1918 ครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องการสิ่งที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์ประกอบแห่งอำนาจ ซึ่งก็คงไม่พ้นหอกลองกินูสแห่งกรุงเวียนนา เพราะผู้ถือครองแห่งหอกเนี่ยล้วนแต่มีอำนาจทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าคอนสแตนตินมหาราช กษัตริย์ผู้ประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติโรมัน พระเจ้าชาเลอมานผู้ก่อตั้งอาณาจักรโรมันศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่นโปเลียนโบนาปาร์ตก็ยังหวังในพลังของหอก จนทำให้เหล่าสมาชิกนูเรมเบิร์กเนี่ยตัดสินใจนำมันไปซ่อนไว้ยังกรุงเวียนนาแทน และในวันที่ 15 มีนาคม ปีค.ศ. 1938 เป็นวันที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ยกกองทัพเยอรมันบุกเข้าไปถึงออสเตรเลีย และเข้ายึดหอกลองกินูสในพิพิธภัณฑ์ฮอมเบิร์ก กรุงเวียนนา ซึ่งวันนี้เองครับยังเป็นวันเดียวกับวันที่นายทหารลองกินูสใช้หอกนี้เนี่ยแทงพระเยซูนั่นเอง ปัจจุบันหอกศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ก็ถูกนำกลับมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์กรุงเวียนนานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของอาวุธในตำนานที่ได้นำมาเล่าในวันนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้กันอยู่แล้ว และเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้จักหลายๆชิ้นที่นำมาในวันนี้ หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก หากเพื่อนๆสนใจชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถเสิร์ชได้ใน Google เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีประวัติแล้วก็เรื่องราวต่างๆตามมา แต่หากมีเรื่องใดผิดพลาดหรือมีข้อสงสัยใดๆ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลย หากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรานะครับ และวันนี้ CH Tell Story ก็ต้องจากไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ